สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
สบายดีส่องน้องดำพี่น้องจ้าเพื่อนสกูสุกคนเนาะ
นี่
มันนี่ก็มาน่านพอลงหกเปิ่นเฮาสิให้เขาลงงมหอยให้ ไว้สลับเทา
เอาลุง
แม่น ป้าจะเสียงเกิกเกิก
ก่อน
เอาหนวดใหญ่ๆนะน้องนะ
อะไรนั่นที่ก่อนอยู่
คันตอนแรกมันหนวดบ่ใหญ่ก็เก็บมันปล่อยมันไปก่อน
ลงรถ
ไอ้หนวดใหญ่ๆนะ เสียงกุกขักกุกขักว่าซั่น
แม่นสิบอก
ป้า ข้างหน้าอยู่อดเบิด
หาย
อืม
โอ้นี่ คืองมแบบนี้ นี่
อืม
ให้เธอ
เป็ดน้องแค้นนะบ่นี่นะ
อุ้ยลมลม
โอ้เปิดได้เป็ดงามเนาะน้องแค้นนี่ มีแต่ตัวผู้ลายนี่
ว้าวสติลงเลย ทุกมันอยู่ในใจหอยก็ได้ หอยขัน
ถ้าหน้าขาเป็นปุยเลยพี่น้องกับฝนตกเนาะ
หาเห็นหน่วยเดียวเขา
โอ้ เบิดแล้วพายเนี่ยนี่นะ อันนั้นบ่นั่งเล่นบ่นั่นนะ อืม
เปียกมาก
งมมันน่ะก็เฮ้ยไปพากันย่างมันได้สิได้
ลม ไปงมไปตามแป้งก็ยังเห็น งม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 ได้พัตเต้ โอ้ยเคยไม่สุดนี่
โรยโรยโรย
อ้าววันนี้มาบ่มีคนงมหอยเลย
อืม อืม เสียวแตะน้ำได้มันก็บ่มีแล้วงมไปน้ำ นี่บ่แพตตี้โอ้แพตตี้มันเก่งเว้ย
เรื่องประเทศ
นี่แพตตี้นี่ อืมทำไมจะถือคู่ ไปเอาแตะน้ำไรมันบ่มีเลย มีแต่ขั้นใหญ่ๆขาดกับห้วย
สบายดีปะลูก
อาปตีล่มอีก
น้องค่ะ
งมงมงม อันนี้เที่ยงแม่ต้องซีบ่
เลย
อ๋อโถ มีบ้างล่ะ
มีแต่หอยเนาะหลาย
อืม
ก็หันกันเมื่อไหร่น้องนั้น น้ำหัวน้องนั้นเก็บ
<laughs>
ไม่ได้เต็มผล
เออ
งมเอาลูกมันหน่วยใหญ่อยู่แล้วแถว
ลายที่จะนอนเท่านี้นะ
ลายบ่ ลายก็งม
เขาเปียกไปเลยครั้งหนึ่ง
อืม หัวได้น้ำหัวได้นี่
เฮ้ยบอกงุ้มหมุดนะ ป้าทางไฟงุ้มมาเดียว
เล็กน้อย
ไม่หน่อยหนึ่งนะมก แรงก็เลย งุ้มก็เต็มกับมือ นี่นี่นี่เป็น น้อยน้อยบ่เอาตีมันนี่ ไม่น้อยเอาไปตีบ่ได้ ต้องไปดูทางไหนมันเหรอ
ชีวิตของลูกชาวนา
ว้าว ห้องลอยเอาน่ะลอยไม่ใช่ ลอยเห็ดเนี่ย ท้องหัว นี่ยัง ลงไปอีก มันเหี่ยว
ลูกก็ตั้งชีวิตเหรอลูก มันก้อนกันมีชีวิตเหรอ
ไม่ได้เขาเยอะ ไปดาว
หมูเจอมาใส่เด็กๆงมหอยแล้วจ้า
งมแค่นี้ก็ได้เด้อ
อืม ให้มันได้หลายๆเด้อตั้งหกหาคนเด้อ น้องแค้นอย่าเล่น
จะได้น้ำ ไปเบิดเลยไปจ้ะ
กินนุ่นๆดึกอยากนะพี่น้องเนาะโอ้ปลาสงสารเลย
อะไรโคกมาแค่ไม่เห็นเวลาจ้ะ มันเลิกโคมันเลิก ยังโค โคเข่าข่อยเต้นก็เห็นเลยนี่ โอ้หอยอยู่แคมก็นี่บ่นี่
ลูกแป๊บเดียวที่ร้ายตัว
จับมาทางมาสีดำ เต้นหัวโตติด
นั่งงมแป๊บเดียว
ซ้ายไหมซ้ายมึงด้วยค่ะ
มันน่ะเสียแต่หน่วยน้อย หน่วยน้อยน้ำหน่วยใหญ่น้ำ
อืม เออลายอยู่ซ้ำนี่กันเนาะ
ดำ
กูนครเสือนั่น โอ้ อืมเก่ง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  ได้คนละพันกีบ
อ้าที่ ลงน้ำเด้อ
น้ำเลยที่ขาดแล้ว มีให้ได้ เนี่ย อ่ะ
บ่ได้เลย
รูปเอารูปเอา
ใส่ลูกว่าตามขีดิน
เจ้าน่ะมันเลิกอยู่
บดเลยประตูนี่ค่ะ ได้
ว่าบนอย่างนั้นมันถ่วงคานี่นะ
อืม
เจ้าหนูไม่ชินาว
ได้อยู่กูถือ
แม่น
กระทั่งก็ร้อย เห็นกูถือคือกันนั่นแหละ กูถึงหน่วยเดียว เอากระทังกูถิ่มกระทัง เอาไปเห็ด
แทนกระทังแทน
อันนี้ก็น่าชิมโต้บ่แทนขนมเนี่ย
โดย
อืมพาทั้งรุมเด้
เลิกยุบหายไปเลย
บอก
เขาเพิ่นกำลังงามเนาะกำลังแบบ
ยันนะฮะบงม งม ไปงูมาเที่ยวได้ภาพสาม
โอ้เก่งจังเลย
เนี่ยนี่ตามของนี่แก
ตามขอบมัน
คอยงมได้จริงไงไง
จ้า
ป้าป้าแค้นป้าเกี้ยวมาป้า ป้า
ไร
โอนป้า
เอาน้ำเมื่อยเอาน้ำเมื่อยพ่นบ่ต้องป้าน้ำเขาดอกคติ
ไปได้
ก้ม
ไปเกี้ยว
นี่
แล้ววันน้ำไหลจะแจ้ง
โอ้หมดปรุปุดปีดละ มีบ่ล่ะ แต่น้ำไหลนั่น ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องน้องเบิ่งจบคลิปส่องน้องดำไปเด้อป้าลุง ค่ะ สวัสดีป้าลุงพางมโดดเจ้านะ โถเมียจะได้กรอบหนึ่ง พี่น้องถาหลุนน้ำกันเด้อบ่ขึ้นมาสิได้ลายสำไนเนาะ
ต่อไปลุง ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วเนาะจากงมหอย เพิ่นกำลังขึ้นมาเนาะเพิ่น เบิ่งหอยกันเป็นไง ก็มันจะได้หลายส่ำใด อันนี้จะเป็นสวนมันเพิ่นเด้ สวน มัน หัวมันจำแค่หนูเล็กเลย โอ้เพิ่นขึ้นมาละ สวนมันเพิ่น โอ้มันขึ้นมาแล้ว สวนมันเพิ่นหลายแล้ว ว่าไปเบิดเลยแต่มื้อนี้นะ วันนี้เราก็มาที่นาแม่ลูกของ แม่ลูกโคกเนาะลุง กำลังย่างขึ้นมาเนาะ นี่ปลุง หอยก็ได้หลายเติมเนาะ ปลุงวันนี้ก็จะได้สมมาพักผ่อนแล้วเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมก็ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับแบบส้มๆน้องตาลในปลุงก็คุณลงนาไปแล้วสบายดี